คุณเคยคิดไหมคะว่าถ้าเกิดอัมพาตขึ้นมา แล้วคุณต้องอยู่เพียงลำพังจะทำยังไง สำหรับผู้สูงอายุความจริงข้อนี้ อาจยิ่งดูน่ากลัวเข้าไปอีก แต่ถ้าฉันบอกว่ามีวิธีง่ายๆ และทรงพลังที่คุณทำได้ทันที แม้ไม่มีใครอยู่ใกล้ เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของคุณละ่ะ วิดีโอนี้ทำมาเพื่อคุณ ผู้สูงวัยวัย 60 ปีขึ้นไป ที่อาจต้องเผชิญเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้ เพียงลำพังโดยไม่มีคนช่วย เราจะพาไปรู้จัก 5 เคล็ดลับ ที่ผู้สูงอายุควรจำให้ขึ้นใจ เพื่อเอาตัวรอดจากอาการอัมพาตในวันที่ไม่มีคนข้างกาย ไม่มีคำพูดเยินเยอ มีแต่คำแนะนำที่ชัดเจนและทำได้จริง เพื่อให้คุณกล้าลงมือทันที และช่วยชีวิตตัวเองได้ ขอให้ดูจนจบคลิปนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้นี้ อาจช่วยชีวิตคุณได้จริงๆ และรับรองว่าจำได้ง่ายกว่าที่คิด มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 คือการรู้จักสัญญาณเตือน และรีบลงมือโดยไม่รอช้า เวลาที่เกิดอัมพาตหรือหัวใจวาย สิ่งแรกที่กำหนดโอกาสรอด คือการสังเกตอาการเตือนให้ไว และลงมือทันทีโดยไม่ลังเล เพราะเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ทุกวินาทีที่ไม่ได้รับการรักษา สมองและหัวใจของคุณ จะเสี่ยงถูกทำลายถาวร ผู้สูงอายุมักลังเลเมื่อมีอาการเล็กน้อย คิดว่าเป็นโรคกระเพาะหรือเหนื่อย แต่ความล่าช้านั้น อาจทำให้เสียเวลาอันมีค่า ตัวอย่างเช่นคุณเจมส์ครูเกษียณอายุ 73 ปี เขารู้สึกหน้าชาและแขนอ่อนแรง ขณะอ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้า เขาไม่ปล่อยผ่าน รีบโทรหาหน่วยฉุกเฉินทันที พร้อมใช้เทคนิคง่ายๆ ที่เราจะพูดถึงต่อไป การตัดสินใจเร็วของเขา ช่วยให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที และฟื้นตัวได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะอาการอัมพาตหรือหัวใจวาย มักเกิดขึ้นรวดเร็วเกินคาด อัมพาตอาจเริ่มจากอาการสับสน พูดไม่ชัดเข้าใจคำพูดยาก รวมถึงอาการชาหรืออ่อนแรง โดยเฉพาะข้างใดข้างหนึ่งของร่างกาย ส่วนหัวใจวาย มักเริ่มจากอาการเจ็บหน้าอก หายใจไม่อิ่มเหงื่อออกเย็น หรือเวียนศีรษะกระทันหัน ผู้สูงอายุจำนวนมาก มักอายที่จะโทรหาคนช่วย เพราะกลัวรบกวนหรือคิดว่าตนเอง อาจคิดมากเกินไป แต่ความจริงคือ การรีบขอความช่วยเหลือ ช่วยรักษาชีวิตได้จริง ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นภาระ การรับรู้สัญญาณเตือนให้ไว และตอบสนองทันที ถือเป็นการเคารพตัวเอง และเป็นการดูแลตัวเองที่สำคัญที่สุด อย่าหวังว่าอาการจะหายเอง เพราะการรออาจทำให้สายเกินแก้ เปลี่ยนความคิดให้พร้อมสู้ และกล้าขอความช่วยเหลือ เก็บเบอร์ฉุกเฉินไว้ให้สะดวก และถ้าเป็นไปได้ ควรมีเครื่องเตือนฉุกเฉินติดตัว เพื่อขอความช่วยเหลือได้ทันเวลา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่คือการสร้างทัศนคติเอาตัวรอด โดยเฉพาะถ้าคุณต้องเผชิญเหตุการณ์คนเดียว เพราะการโทรหาคนช่วยทันที อาจเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะรอด หรืออาจพิการไปตลอดชีวิต ต่อไปข้อ 2 พลังของการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้น ในวันที่คุณอยู่คนเดียว ความรู้สึกโดดเดี่ยวอาจทำให้ท้อ แต่คุณไม่จำเป็นต้องยอมแพ้ เพราะมีเทคนิคช่วยเหลือตัวเอง ที่สามารถใช้ได้ทันที เพื่อประคองหัวใจและสมอง หนึ่งในนั้นคือ วิธีไอแรงเป็นจังหวะ หรือที่เรียกว่า Cough CPR ซึ่งช่วยให้หัวใจยังสูบฉีด และทำให้เลือดไหลเวียนต่อเนื่อง ซื้อเวลาอันมีค่ารอจนทีมกู้ชีพมาถึง ยกตัวอย่างคุณเฮเลน คุณยายวัย 78 ปีที่อยู่บ้านคนเดียว วันหนึ่งเกิดหัวใจวายกะทันหัน เธอนึกถึงเทคนิคไอแรงๆ ที่เคยเรียนจากงานสุขภาพ และเริ่มไอเป็นจังหวะทันที ในขณะที่กำลังโทรหาหน่วยฉุกเฉิน การกระทำแบบมั่นคงนี้ ช่วยให้ร่างกายเธอยังตื่นตัว และรอดจนทีมพยาบาลมาถึง การไอแรงๆ เป็นจังหวะ ช่วยให้หัวใจยังบีบตัวต่อเนื่อง ลดโอกาสที่หัวใจจะหยุดเต้น ซึ่งสำคัญมากในนาทีแรกๆ วิธีนี้อาจไม่ค่อยมีใครสอน แต่สำหรับผู้สูงวัยที่อยู่คนเดียว อาจช่วยชีวิตได้จริง อีกทั้งยังมีเทคนิคการหายใจ เช่นการหายใจลึกช้า สม่ำเสมอ ช่วยลดความตื่นตระหนก และเพิ่มปริมาณออกซิเจนในร่างกาย ซึ่งจำเป็นมากในภาวะหัวใจทำงานผิดปกติ ผู้สูงอายุมักลังเล เพราะกลัวทำผิดหรือทำให้แย่ลง แต่ความเสี่ยงของการไม่ทำอะไรเลย แย่กว่าการลองช่วยตัวเอง ถ้าซ้อมบ่อยๆ จะทำให้เทคนิคเหล่านี้ กลายเป็นความเคยชิน และทำได้อัตโนมัติ เหมือนที่คุณเฮเลนทำได้ เธอควบคุมลมหายใจ ไอเป็นจังหวะอย่างมั่นคง และยังโทรขอความช่วยเหลือทันที ความตั้งใจและความสงบของเธอ ช่วยพยุงร่างกายให้อยู่รอด จนทีมแพทย์เข้าช่วยได้ทัน เพราะฉะนั้นเคล็ดลับข้อ 2 คือฝึกเทคนิคช่วยเหลือตัวเอง และเตรียมใจให้พร้อม ไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนหมอ แต่ต้องกล้าลองและลงมือทำ สิ่งนี้จะเพิ่มโอกาสรอดได้มาก และถ้าคุณยังดูคลิปนี้อยู่ ช่วยพิมพ์เลข 2 ใต้คลิปหน่อย ให้รู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ และถ้ายังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสำคัญ การสนับสนุนของคุณช่วยเราได้มาก ต่อไปข้อ 3 บทบาทสำคัญของการสังเกตอาการเตือนแต่เนิ่นๆ หนึ่งในอุปสรรคใหญ่ของผู้สูงอายุ คือการสังเกตอาการหัวใจวายหรืออัมพาตได้ทันเวลาและแม่นยำ หลายคนมองข้ามอาการเล็กน้อย เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของวัย หรือโรคประจำตัวอื่น แต่การรอช้าอาจถึงชีวิต การรู้ว่าจะต้องสังเกตอะไร และเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตน จะช่วยให้ลงมือเร็วกว่าเดิม ยกตัวอย่างคุณคาน ครูวัยเกษียณอายุ 75 ปี วันหนึ่งเขารู้สึกเจ็บหน้าอกเล็กน้อย ตอนเช้าที่บ้าน แทนที่จะปล่อยผ่าน คานจำได้ว่าต้องเชื่อร่างกาย เขาตัดสินใจขอความช่วยเหลือทันที อาการเตือนหัวใจวายที่พบบ่อย คือแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่ม รู้สึกอ่อนแรงเหงื่อออกเย็น หรือคลื่นไส้แบบเฉียบพลัน ส่วนอัมพาตอาจเริ่มจาก หน้าชาหรือแขนอ่อนแรง โดยเฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง พูดไม่ชัด สับสน หรือปวดหัวรุนแรงกะทันหัน อาการเหล่านี้อาจไม่รุนแรงตอนแรก แต่ถ้าปล่อยผ่านจะอันตราย คานรู้สึกแน่นหน้าอกนิดหน่อย และมึนหัวเล็กน้อย แต่เขาไม่ตื่นตระหนก รีบนั่งลงคุมลมหายใจ แล้วโทรขอความช่วยเหลือทันที การรู้จักอาการเตือนไม่ใช่แค่จำอาการทางร่างกายเท่านั้น แต่ต้องรู้ว่าปกติร่างกายเราเป็นยังไง และเมื่อไหร่ที่มันแปลกไป หลายคนมีโรคประจำตัวเรื้อรัง ซึ่งอาจทำให้สับสนกับอาการเตือนจริง นี่คือเหตุผลที่ต้องเรียนรู้ให้ดี คุณคานเองเคยไปอบรมสุขภาพ และคุยกับหมอบ่อยๆ เลยกล้าตัดสินใจขอความช่วยเหลือ ทันทีเมื่อมีอาการ ความรู้นี้อาจช่วยชีวิตได้ และลดความเสียหายระยะยาว ในมุมจิตใจ การเข้าใจอาการแต่เนิ่นๆ ช่วยลดความกลัวและความลังเล เมื่อรู้ว่ากำลังเกิดอะไร จะทำให้เปลี่ยนจากความสับสน ไปสู่การลงมือช่วยตัวเอง คานไม่ลังเลที่จะโทรขอความช่วยเหลือ เพราะเขาเคยฝึกมาก่อน นี่คือความมั่นใจที่ทำให้เขารอด แม้จะต้องเจอเหตุการณ์เพียงลำพัง การเตรียมความพร้อมทางจิตใจ จะช่วยเสริมการเตรียมร่างกาย และเพิ่มโอกาสรอดได้มาก อีกอย่างที่สำคัญคือ ควรบอกเพื่อนญาติหรือคนดูแล ให้รู้วิธีสังเกตอาการเหล่านี้ ยิ่งคนรอบข้างรู้มากเท่าไหร่ โอกาสที่มีคนช่วยทัน ก็จะยิ่งมากขึ้น แต่สุดท้ายความรับผิดชอบ เริ่มต้นที่ตัวคุณเอง ตรวจสุขภาพเป็นประจำ คุยกับหมอเกี่ยวกับความเสี่ยง และจดบันทึกอาการที่ผิดปกติไว้ จะช่วยให้เข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น อีกประเด็นสำคัญคือ เมื่อเห็นอาการเตือนแล้ว อย่าลังเลหรือเดาไปเอง ให้รีบโทรหาหน่วยฉุกเฉินทันที และอธิบายอาการให้ชัด ทีมแพทย์จะได้เริ่มรักษา ตั้งแต่ในรถพยาบาล คุณคานทำแบบนี้ เขาไม่รอให้อาการแย่ลง หรือหายไปเอง การตัดสินใจเร็ว ช่วยให้ทีมแพทย์รักษาทัน และคานก็รอดปลอดภัย ผู้สูงอายุมักกลัวว่าตัวเองจะเป็นภาระหรือคิดมากเกินไป แต่ในเรื่องหัวใจวายหรืออัมพาต ทุกนาทีสำคัญมาก เรื่องราวของคานย้ำให้เราเห็นว่า ยอมโทรหาคนช่วยตั้งแต่แรก ถึงจะดูยุ่งยากหรือเขิน ก็คุ้มค่าที่จะรักษาชีวิตไว้ ชีวิตของคุณมีค่ามากกว่าความไม่สะดวกเล็กน้อย ดังนั้นข้อ 3 คือให้เรียนรู้อาการเตือนอย่างละเอียด และเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง ถ้าเจออาการผิดปกติ ให้รีบลงมือทันที อย่ารอ อย่ากลัวผิด เพราะนี่คือเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดเวลาคุณอยู่ลำพัง ต่อไปข้อ 4 พลังชีวิตจากท่าทางและการควบคุมการหายใจ เวลาหัวใจวายหรืออัมพาต และคุณอยู่เพียงลำพัง การจัดท่าทางร่างกายให้ถูกต้อง และการควบคุมลมหายใจ จะช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้มาก ไม่ใช่แค่นั่งรอความช่วยเหลือ แต่การลงมือทำทันที จะช่วยบรรเทาอาการ เพิ่มการไหลเวียนของออกซิเจน และลดความเครียดต่อหัวใจและสมอง นี่คือเหตุผลที่ผู้สูงอายุควรรู้วิธีจัดท่าตัวเองให้เหมาะสม รวมถึงฝึกควบคุมการหายใจ ขอยกตัวอย่างคุณเฮเลนอีกครั้ง เธอเป็นหญิงวัย 78 ปี ที่เกิดอาการอัมพาตเล็กน้อย ในวันที่อยู่บ้านตามลำพัง เธอรู้สึกอ่อนแรงด้านหนึ่ง และตกใจมาก แต่เธอจำคำแนะนำจากงานสุขภาพชุมชนได้ เธอจึงนั่งลง เอนไปข้างหน้าเล็กน้อย วางข้อศอกบนเข่า และหายใจช้าๆ อย่างมีสติ ท่านั่งแบบนี้ช่วยให้หายใจสะดวก ลดอาการเวียนหัว และทำให้ตั้งสติได้ดีขึ้น จนทีมแพทย์มาถึง การจัดท่าทางเวลาฉุกเฉิน สามารถบรรเทาอาการได้จริง เช่น การนั่งเอนตัวเล็กน้อย ช่วยลดแรงกดที่ปอดและหัวใจ ทำให้หายใจได้ง่ายขึ้น และไม่เพิ่มภาระให้หัวใจ การนอนราบกับพื้น อาจทำให้หายใจลำบาก ถ้ารู้สึกหน้ามืดหรือจะล้ม ให้นั่งหรือเอนตัว เพื่อป้องกันการหกล้ม แต่เลี่ยงการนอนราบถ้าไม่จำเป็น การหายใจก็สำคัญมาก เพราะจะช่วยรักษาระดับออกซิเจน และช่วยให้จิตใจสงบ หายใจเข้าอย่างลึกและช้า สามารถลดอัตราการเต้นหัวใจ และลดความดัน เพราะความตื่นตระหนกจะทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น ซึ่งเป็นอันตรายมากในนาทีวิกฤต คุณเฮเลนใช้วิธี หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ กลั้นหายใจไว้ 2-3 วินาที แล้วค่อยๆ ผ่อนออกทางปาก แบบนี้ช่วยให้ควบคุมอารมณ์ และดูแลร่างกายระหว่างรอความช่วยเหลือ ประโยชน์ทางจิตใจของเทคนิคนี้ก็สำคัญมากเช่นกัน ความกลัวและความตื่นตระหนก มักทำให้เราตัดสินใจผิด หรือใช้แรงจนหมดโดยไม่จำเป็น แต่เมื่อโฟกัสที่ลมหายใจ และท่าทางร่างกาย จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง มีสติมากขึ้น คิดได้ชัดขึ้น และพร้อมลงมือทำ คนสูงอายุที่ซ้อมสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ จะมีความพร้อมสูงกว่าในยามฉุกเฉิน และสามารถช่วยตัวเองได้โดยไม่ต้องเสียเวลานึก ฝึกทุกวันให้ติดเป็นนิสัย เพื่อให้ร่างกายจำอัตโนมัติเวลาเกิดเหตุจริง เฮเลนคือภาพตัวอย่างที่ดีมาก เพราะเทคนิคเล็กๆ ช่วยเธอประคองชีวิตไว้จนกู้ชีพมาทันเวลา นอกจากนี้ ควรมีโทรศัพท์ใกล้มือเสมอ และเซฟเบอร์ฉุกเฉินไว้ เพียงกดครั้งเดียวก็โทรออก การจัดท่าทางกับการหายใจ รวมกับการโทรหาคนช่วย จะเพิ่มโอกาสรอดอย่างมาก เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การรักษา แต่คือการประคองร่างกายให้รอการรักษาได้อย่างปลอดภัย ท่าทางที่ถูกต้อง และลมหายใจที่มีสติ จะยืดเวลาลดภาวะแทรกซ้อน และเพิ่มโอกาสรอดชีวิต นี่คือเครื่องมือที่ช่วยคุณได้แม้ในช่วงเวลาที่ยากที่สุด ถ้าคุณยังดูคลิปนี้อยู่ ช่วยคอมเมนต์เลข 4 ใต้คลิป เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังติดตาม และถ้ายังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามพร้อมกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปได้อีกค่ะ ข้อ 5 ความสำคัญของการสังเกตอาการเตือนและลงมือเร็ว เวลาที่หัวใจวายหรืออัมพาต และคุณอยู่ลำพัง เวลาไม่ใช่แค่เงิน แต่คือความอยู่รอด การรู้จักอาการตั้งแต่เนิ่นๆ และลงมือทันที จะเป็นตัวชี้ชะตาชีวิต รวมถึงโอกาสฟื้นตัว หรือพิการไปตลอดชีวิต โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาการมักมาแบบเล็กน้อย หรือเข้าใจผิดว่าไม่ร้ายแรง ขอยกตัวอย่างคุณโรเบิร์ต อายุ 72 ปี วันหนึ่งเขารู้สึกอ่อนเพลียผิดปกติ และเจ็บหน้าอกเล็กน้อย ในวันที่อยู่บ้านเพียงลำพัง แต่เขานึกถึงสิ่งที่เรียนรู้มาเรื่องความสำคัญของอาการเตือน และรีบโทรหาความช่วยเหลือทันที เพราะลงมือเร็ว หมอจึงรักษาทัน และลดความเสียหายของหัวใจได้มาก จนช่วยชีวิตเขาไว้ได้ เรื่องของโรเบิร์ตยืนยันให้เห็นว่าความรู้และความกล้าที่จะลงมือสำคัญแค่ไหน อาการเตือนหัวใจวาย ได้แก่เจ็บแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม คลื่นไส้ เวียนหัวหรือเจ็บร้าวไปที่แขน คอหรือขากรรไกร ส่วนอัมพาตมักจะเริ่มจากอาการชาหรืออ่อนแรง โดยเฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง สับสน พูดไม่ชัด มองเห็นพร่ามัว เดินลำบาก เวียนหัว หรือเสียการทรงตัว อาการเหล่านี้อาจเกิดทันที หรือค่อยๆ ชัดขึ้น แต่ล้วนต้องรีบช่วย ปัญหาคือผู้สูงอายุมักคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก หรือโทษอายุ แล้วปล่อยให้ผ่านไป ซึ่งอันตรายมาก เพราะการคิดแบบนี้อาจทำให้เสียโอกาสรอด ความจริงคือ การรักษาจำพวกยาละลายลิ่มเลือด หรือการผ่าตัดหัวใจ จะได้ผลดีที่สุด ถ้าทำภายในไม่กี่ชั่วโมงแรก ทุกนาทีมีค่า การรอช้าหมายถึงความเสียหายเพิ่ม หรือถึงขั้นเสียชีวิต โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่ลำพัง ควรเตรียมแผนฉุกเฉินไว้เสมอ ทั้งเบอร์ติดต่อ วิธีบอกอาการกับเจ้าหน้าที่ หรือแจ้งเพื่อนบ้านให้รู้ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้การช่วยเหลือเร็วและมีประสิทธิภาพ อีกปัญหาหนึ่ง คือความกลัวและการปฏิเสธ หลายคนอายที่จะขอความช่วยเหลือ คิดว่าเดี๋ยวหาย หรือไม่อยากรบกวน แต่ความคิดแบบนี้อันตรายถึงชีวิต ให้จำไว้เลยว่า การขอความช่วยเหลือคือความเข้มแข็ง ไม่ใช่ความอ่อนแอ ฝึกตัวเองและบอกคนรอบข้างให้รู้จักสัญญาณอันตราย จะช่วยเพิ่มโอกาสรอดได้มาก เรื่องของโรเบิร์ตย้ำให้เราเห็นว่า การรู้จักอาการเตือนและลงมือทันที จะช่วยรักษาสุขภาพและยืดอายุให้ยืนยาว ไม่ใช่แค่ป้องกันความตื่นตระหนก แต่ยังเข้าใจสัญญาณร่างกายและตอบสนองได้ทัน เตรียมใจให้พร้อม และกล้าตัดสินใจทันที ความรู้นี้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในยามไม่คาดฝัน สุดท้ายนี้ หลังจากเราเรียนรู้เคล็ดลับทั้งหมด จะเห็นเลยว่า การเตรียมพร้อมสำคัญมาก โดยเฉพาะถ้าเจออาการคนเดียว ไม่มีใครอยากเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่มันเกิดขึ้นได้เสมอ การรู้วิธีลงมือทันที สังเกตอาการให้ไว มีสติโทรหาคนช่วย และใช้สิ่งรอบตัวให้เป็นประโยชน์ คือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง บางคนคิดว่าตัวเองแข็งแรง หรือมีคนอยู่บ้าน เลยไม่จำเป็นต้องห่วง แต่โลกนี้ไม่แน่นอน บางครั้งคนช่วยก็อาจไม่อยู่ในเวลาที่เราต้องการ การเตรียมตัวเองไว้ก่อนจึงดีที่สุด เพื่อปกป้องชีวิตและรักษาความเป็นอิสระของเรา ลองแชร์สิ่งที่คุณเรียนรู้ในคลิปนี้ บอกเราใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะ ว่าข้อไหนโดนใจคุณที่สุด และคิดจะนำไปใช้ยังไง ประสบการณ์ของคุณมีค่าต่อทุกคนที่ดูคลิปนี้ ช่วยสร้างสังคมให้ผู้สูงวัยได้ดูแลกันและกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ กำลังใจจากคุณทำให้เราผลิตเนื้อหาดีๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจต่อไป เราจะผ่านสถานการณ์ยากๆ ไปด้วยกัน ด้วยความเข้มแข็งและสติ ขอบคุณที่ติดตามจนจบ ขอให้ทุกคนปลอดภัย และจำไว้ว่าคุณมีพลังในการปกป้องชีวิตตัวเอง แม้ในวินาทีที่ยากที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณจากใจค่ะ